ตอนนี้กระบวนการภายในของพรรคครับสิ้นสุดลง ซึ่งซึ่งมติ เมื่อคืนค่อนข้างดึก นะครับแล้วเราก็เห็นเรื่องของ reaction ภายในพรรคเยอะนะครับถ้าถ้าเราดูในในเรื่องของสสแต่ว่าที่ที่ถามมาเนี่ย คือกระบวนการหลังจากนี้มันเป็นการพิสูจน์ความจริงโดยส่วนตัวนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างเสียหายเยอะนะครับทั้งส่วนตัวแล้วก็ในเรื่องของครอบครัว ในกระบวนการของพรรคเองมันมีหลายเรื่องซ้อนอยู่ครับอันนี้ผมผมต้องเรียนตรงๆเพราะว่า อย่างของผมเองมันมีประเด็นอื่นที่ที่ที่ผมผมแจ้งพรรคไป มันเป็นประเด็นเรื่องที่ที่เกี่ยวข้องกับทุจริตในจังหวัดนะครับแต่ว่ามันยังยังยังมีการเพิกเฉยอยู่แต่ในเรื่องนี้มันถูกแซงขึ้นมาก่อน ก็ก็อยากให้ ลองสังเกตกระบวนการที่ก่อนหน้าหรือลำดับถัดๆไปว่า หลังจากนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วอีกเรื่องนึงในกระบวนการครับที่ต้องเรียน คือแน่นอนเขาว่าถ้าสมมติมันมีกระบวนการแทรกแซงภายในจังหวัดของผม การที่มีสสตั้งเป็นคณะกรรมการวินัยเหมาะสมหรือไม่ในกรณีเรื่องของ sexual harassment นะครับความจริงแล้วควรเป็นคุณหมอ หรือจิตแพทย์ที่ทำทางด้านนี้โดยตรงหรือเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยตรงว่าผู้ถูกคุกคามนะครับ ตรงนี้สำคัญมากว่าผู้ถูกคุกคาม มีความรู้สึกที่ถูกคุกคาม sexual harassment จริงหรือไม่ เป็นสสทั้งหมด ผมอาจเป็นสสต่างจังหวัดงั้นสสภูธรครับเป็นสสที่ทำงานในพื้นที่หนักทำงานเชิงประเด็นเนาะหลายเรื่อง มลพิษค้านเรื่องเหมือง การเป็น connection กับเพื่อนผมจะมีเพื่อนทางสิ่งแวดล้อมเยอะแต่ว่าผมไม่ค่อย connection กับเพื่อนที่ ต้องบอกว่าเป็นเป็นการทำงานเชิงการเมืองเกินไปที่ต้องไปรู้จักคนเยอะๆฉะนั้นเสียงมันห่างกันอยู่ไม่กี่สิบเสียง การเมืองครับมันเป็นการเมือง
การเมืองในพรรคใช่ไหมคะ
มันเป็นเรื่องการเมืองครับผมตอบได้แค่นี้
แสดงว่าภายในพรรคก้าวไกลก็มีคนช่วยคุณปูอัดอย่างเงี้ย
คุณปูอาจเองคุณปูอาจเองผมขอตอบแทนน้องสั้นๆครับ
เข้าข้างกันอย่างเงี้ย
กระบวนการของเขาเขาก็ต้องการที่จะสืบสวนจากภายนอกเองด้วย ไม่ได้ต้องการที่จะเข้าสู่กระบวนการพรรคเพื่อนสสหลายคนอึดอัด นะครับเพราะว่าจริงๆสสควรจะมีหน้าที่ร่างนิติบัญญัติกฎหมายผลักดันในเรื่องวาระต่างๆแต่ต้องมาเสียเวลากับเรื่องพวกนี้เยอะมาก ในกรณีของผมหรือพรรคก้าวไกลเนี่ยเองผมเคยคิดในมุมเสนอแนะว่าช้อยที่จะให้ผู้เสียหายเลือกมันมีเช่นการเดินทางเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมภายนอกซึ่งมันทำได้ง่ายและไวกว่าแต่ตอนนี้พรรคก้าวไกลเอง ใช้กระบวนการภายใน ครับซึ่งถ้าสมมุติว่ายกตัวอย่างว่าผมไม่ถูกกับกรรมการบริหารพรรค บางท่าน หรือเพื่อนสสบางคนไม่ถูกกับกรรมกรรมการบริหารพรรค เหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับ
แสดงว่าเราก็มีความขัดแย้งภายในกับสสท่านอื่นด้วยไหมคะถ้าถ้าที่ประเด็น
สำสำหรับผมเองก็ขอให้ข้อมูลประมาณนี้ครับเพราะว่าเอ่ออยาก move on ออกจากตรงนี้แล้วก็ พื้นที่ตรงนี้ มันเป็นพื้นที่ที่ผมเพิ่งก้าวใหม่ส่วนที่ที่ผ่านมาแล้วก็อยากให้มันมันแล้วผ่านไปเพราะว่าเรากลับไปทวงอะไรไม่ได้ ส่วนที่ผมมั่นใจในพรรคมันก็รู้สึกเสียใจนะครับว่า เอ่อเราเขาไม่ให้เราพูด เขาไม่ให้เราพูดมาตลอดเราก็พูดไม่ได้ พอเราได้พูดก็คือหลังแถลงก็คือวันนี้ครับซึ่งหลังแถลงเองมันก็มีเหตุการณ์อย่างเมื่อวานเกิดขึ้น นะครับ
ใครใครเป็นคนห้ามพูดครับหัวหน้าพรรคเลขาพรรคหรือใครครับ
ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นมติที่ที่ผู้อยู่ภายใต้พรรคสสทุกคนทราบดี ในกรณีหรือเคสบางเคสก็จะเป็นคำพูดว่า